สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาขึ้นบทที่สี่เรื่องการวัดน้ำหนักแบบฝึกหัด สี่จุดหนึ่ง การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดคำสั่งโจทย์นะคะโยงเส้นจับคู่เครื่องชั่งกับน้ำหนักอ่าสังเกตนะคะตาชั่งของเราจะมีหน้าปัดมีเข็มแล้วก็มีตัวเลขบอกกิโลกรัมแล้วก็ขีดขีดเล็กๆแต่ละขีดแต่ละช่องนะคะจากช่องศูนย์ถึงหนึ่งจะมีสิบขีดจากช่องหนึ่งถึงสองก็จะมีสิบขีดจากช่องสาม สองถึงสามก็จะมีสิบขีดอันนี้คือบอกเป็นขีดนะคะอันแรกมาดูส้มค่ะเลยมาหนึ่งกิโลกรัมแล้วแปลว่าต้องเป็นหนึ่งกิโลกรัมเท่าไหร่คะนับขีดที่ถัดมาจากเลขหนึ่งนะคะว่ามันได้กี่ขีดครูลองนับแล้วได้สองขีดดังนั้นจะเป็นหนึ่งกิโลกรัมสองขีดอ่ะมาดูข้อสองทุเรียนนะคะทุเรียนเลยเลขสองมาแล้วแปลว่าสองกิโลกรัมเท่าไหร่นักเรียนต้องนับขีดเล็กๆนะคะถัดจากเลขสองได้กี่ขีดคะครูนับแล้วได้ห้าขีดดังนั้นสองกิโลกรัมห้าขีดข้อสามนะคะแตงโมหนักเท่าไหร่แตงโมเลยมาแล้วหนึ่งกิโลกรัมเกือบถึงสองกิโลกรัมแปลว่าเป็นหนึ่งกิโลกรัมกับอีกกี่ขีดคะนับขีดได้เท่าไหร่คะนับขีดได้เจ็ดขีดดังนั้นตอบหนึ่งกิโลกรัมเจ็ดขีดอ่ามาดูข้อสี่นะคะมะละกอสุกเลยเลขสองมาแล้วเกือบถึงเลขสามแปลว่ายังไม่ถึงสามกิโลดังนั้นเป็นสองกิโลกรัมกี่ขีดคะนักเรียนต้องนับขีดเอานะคะครูนับได้แปดขีดดังนั้นสองกิโลกรัมแปดขีดมาดูแบบฝึกหัดถัดไปนะคะอ่าข้อสองอ่านน้ำหนักและเติมคำตอบฝรั่งหนักเท่าไหร่คะฝรั่งหนักเลยสามมาแล้วเลยสามกิโลกรัมมาแล้วก็สามกิโลกรัมกี่ขีดคะนับขีดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าขีดข้อสองผักกาดขาวหนักเลยหนึ่งกิโลกรัมมาแล้วค่ะก็เป็นหนึ่งกิโลกรัมกับอีกกี่ขีดคะห้าขีดข้อสามมังคุดหนักเลยสองกิโลกรัมมาแล้วแล้วก็อีกสองขีดค่ะ มันเทศหนัก อันนี้เป๊ะๆเลยนะคะ สี่กิโลกรัม อันนี้ก็เขียนศูนย์ค่ะ ข้อห้า ลิ้นจี่หนัก เลยหนึ่งกิโลกรัมมาแล้วก็เป็นหนึ่งกิโลกรัม สามขีด น้อยหน่าหนัก เลยสองกิโลกรัมมาแล้ว นับขีดได้หกขีดก็เป็นสองกิโลกรัมหกขีด มาดูแบบฝึกหัดหน้าถัดไปนะคะ อันนี้เราเขาจะให้เราขีดเข็มชี้ตัวเลขหนึ่งกิโลกรัมสี่ขีดต้องชี้ไปทางไหนคะ แครอทหนักหนึ่งกิโลกรัมสี่ขีด อ่าหนึ่งกิโลกรัมสี่ขีดนะคะ ต้องเลยเลขหนึ่งมาแน่นอนสี่ขีด สี่ขีดยังไม่ถึงห้าขีดนับขีดมาอีกสี่ขีดค่ะ อ่า มาดูข้อสองชมพู่หนักสามกิโลกรัมแปดขีด เลยสามกิโลกรัมมาแล้วเกือบถึงสี่กิโลกรัม ดังนั้นนับมาแปดขีด นับมาแปดขีดตรงนี้นะคะ ส้มโอหนักสองกิโลกรัมสองขีด เลยสองกิโลกรัมมาแล้วนับเพิ่มมาอีกสองขีดค่ะ เพิ่มมาอีกสองขีด อ่า แตงไทยหนักสี่กิโลกรัมเก้าขีด แปลว่าเลยสี่กิโลกรัมมาแล้ว แล้วก็นับไปอีกเก้าขีดนะคะ นี่ อ่า นี่ก็เป็นแบบฝึกหัดของวันนี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะทำได้นะคะ เจอกันใหม่แบบฝึกหัดหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ